สวัสดีนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยเราทำการทำแผนภาพกล่องนะครับโดยเป็นการแจกแจงข้อมูลแบบจำนวนคี่ตัวไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ข้อ 1.2 จะเป็นการแจกแจงข้อมูลแบบจำนวนคู่ตัวนะครับเอ้าคู่ตัวยังไงเดี๋ยวพี่เริ่มนับให้ดูก่อนนะครับก็เริ่มแรกก็จะมีเนี่ยตัวนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12นะครับเนี่ยมี12ตัว12ตัวเนี่ยถือว่าเป็นคู่ตัวโอเคไหมนะครับจากคลิปที่แล้วมันกี่ตัวนะ15ตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับนะอ่ะคลิปนี้12ตัวเป็นคู่ตัวทีนี้คู่ตัวทำอย่างไรขั้นแรกเหมือนเดิมครับทำการเรียงข้อมูลก่อนนะถ้าใครยังจำจากคลิปที่แล้วไม่ได้ย้อนไปดูที่คลิปที่แล้วก่อนก็ได้นะครับว่าขั้นตอนทำอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวในแบบฝึกหัดเนี่ยเราก็จะหาค่า min ค่า max แล้วก็หาไอ้เจ้าตัวควอไททั้ง3แล้วก็ทำการสร้างแผนภาพกล่องเหมือนเดิมนะครับอ้าวขั้นแรกทำการเรียงข้อมูลจัดเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากเหมือนเดิมนะครับอ่ะพี่ก็จะเรียงข้อมูลก่อนเลย นะครับจากน้อย ไปมากเหมือนเดิม นะครับก็จะได้เป็น อันนี้น้อยสุดเท่าที่สังเกตเนาะพวกหลัก10นะครับก็จะมี15เนาะ15มี17มี18แล้วก็มี19นะครับเขียนเรียงเลย15 17 18 19นะครับ4ตัวไปแล้วนะต่อไปเลข2เอาเลข2เลข2ที่น้อยสุดน่าจะ22เนาะ22แล้วก็24นะครับ2ตัวนี้ก่อน22 24นะครับเรื่องนี้มันไม่ได้ยากแต่ว่ามันต้องรอบคอบนะครับหลุดไม่ได้ถ้าหลุดผิดเลยนะแล้วก็25มี1 2 2ตัวนะครับก็25ใส่เข้าไป แล้วก็มี26ไป1ตัว แล้วก็27 28นะครับ27 28แล้วก็30ตัวสุดท้ายเนาะหมดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเช็คนับดูอีกทีนึงว่าครบ12ตัวไหมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อ่ะครบเรียบร้อยนะครับได้12ตัวเมื่อเราเรียงจำนวนข้อมูลจากตัวจำนวนน้อยไปหาจำนวนมากได้แบบนี้แล้วเหมือนเดิมครับขั้นแรกหา min max min max คือค่าน้อยสุดกับค่ามากสุดก่อนนะครับเอาข้อนี้ minimum จะเท่ากับ15ครับนี่ก็คือไอ้เจ้าตัวน้อยสุดก็คือตัวนี้เลยพอมันเรียงน้อยไปมากแบบนี้ง่ายนะครับต่อไปแล้ว maximum ล่ะ Maximum ข้อนี้คือ 30 ครับนี่ริมขวาเลยนะครับก็คือตัวสุดทางด้านขวาตัวนี้เพราะเราเรียงจากน้อยไปมากแล้วนะครับ min max โอ้โหง่ายๆอันนี้พี่แทบจะไม่ต้องสอนพวกเราก็ได้พวกเราน่าจะดูค่า min ค่า max ออกนะครับต่อไปพอเราหา min max ได้เสร็จปั๊บเดี๋ยวเราจะไปหา Q2 กันนะครับสำหรับการหา Q2 ก็พี่บอกไปแล้วนะว่าจากแบบฝึกหัดที่แล้วนะครับก็คือ เราต้องใช้สูตรเนาะสำหรับเป็นการแจกแจงข้อมูลเนี่ยให้เราใช้ n บวก1แล้วหาร2เพื่อหาตำแหน่งหลังจากที่เราเรียงข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งเราเรียงแล้วนี่ไงน้อยไปมากแล้วนะครับงั้น n ในข้อนี้ใช้12เอา12ไปบวก1มันจะได้13โอเคไหมแต่13หาร2อ่ะมันจะได้ตัวที่ 6.5 นะครับตัวที่ 6.5 งั้นมันจะลงระหว่างกลางถ้าลงระหว่างกลางเนี่ยพี่ถึงแยกคลิปมาทำอีกคลิปนึงเนี่ยแหละถ้าลงระหว่างกลางนะครับให้น้องจับตัวใกล้ใกล้กันน่ะบวกกันแล้วมาหาร2นะครับบวกกันแล้วมาหาร2เพื่อจะหาตำแหน่งกลางตรงนั้นนะครับอ่ะกับอีกวิธีหนึ่งถ้ามันน้อยเนี่ยข้อนี้มันน้อยนะครับน้องใช้การตัดหัวตัดท้ายนะเดี๋ยวพี่จดให้ก่อนนะครับ Q2 ขั้นแรกเรียงข้อมูลเหมือนเดิมแล้วก็สำหรับตำแหน่ง Q2 นะครับ ตำแหน่ง Q2 ที่มันตกอยู่จะเท่ากับเอา n บวก1หาร2 n เท่ากับ12ตัวแล้วบวก1หาร2จะได้13ส่วน2เนาะมันจะเป็น 6.5 งั้นตำแหน่งคือตำแหน่งที่ 6.5 โอเคไหมตำแหน่งที่ 6.5 คือไงเนี่ยไอตัวเนี้ย15 คือตัวที่1แล้วก็2 3 4 5 6 7ตัวที่ 6.5 จะอยู่ระหว่างเนี่ย ระหว่าง6กับ7นะครับเป็นตัวที่ 6.5 งั้นมันคือระหว่างจำนวนเลขที่เป็น24กับ25นั่นเอง โอเคไหมคอนเซปต์คือแบบนี้แต่อย่าเอาว่า Q2 อย่าไปตอบว่า 6.5 นะไม่ใช่นะ Q2 ไม่ใช่ 6.5 นะครับอ่ะแล้วขั้นตอนต่อไปให้เรานำ24กับ25เนี่ยมาบวกกันแล้วหาร2ตามที่บอกนะครับ เพราะฉะนั้น Q2 จะเท่ากับจับ24ครับบวก25ครับคือตัวใกล้กันบวกกันแล้วหาร2ครับ ซึ่ง24บวก25มันจะได้49แล้วหาร2 49หาร2ได้ 24.5 ครับ นั่นแปลว่า Q2 จะเท่ากับ 24.5 ครับเดี๋ยวพี่ขอเขียนตรงด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวเว้นที่ไว้นิดนึงข้างบนนี่เดี๋ยวเขียน Q1 แล้วก็ด้านล่างนี่เดี๋ยวเขียน Q3 นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราต้องหาให้ครบเพื่อที่จะได้เอาไปประกอบเป็นแผนภาพกล่องได้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับอ่ะงั้นนะตอนนี้เราได้แล้วว่า Q2 เนี่ยค่าของมันคือ 24.5 นะครับถ้าจำสูตรไม่ได้เหมือนเดิมทำหลักการเดิมตัดหัวตัดท้ายครับโบ๊ะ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 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันจะเหลือคู่กลาง ถ้าเหลือคู่กลางแบบนี้สิ่งที่น้องต้องทำอันนี้ต้องจำนิดนึงแหละก็คือต้องเอา2ตัวนี้มาบวกกันแล้วหาร2มันก็จะหาตัวระหว่างกลางของไอ้เจ้าตรง2ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับอ้าวสำหรับ Q2 เรียบร้อยได้ตามนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวพี่จะ แบ่งครึ่งตรงนี้ไว้นิดนึงว่าไอ้ตรงเนี้ย Q2 มันอยู่ตรงนี้แหละนะครับอยู่ระหว่าง24กับ25นะครับเพราะ 24.5 มันเป็นระหว่างกลางไงโอเคปะทีนี้มันก็จะแบ่งซีกซ้ายกับซีกขวาครับซีกซ้ายฝั่งนี้เดี๋ยวพี่จะไฮไลท์ด้วยสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มที่เป็นค่าต่ำกว่า Q2 นั่นเองนึกออกไหมในขณะที่สีฟ้าฝั่งขวาครับฝั่งขวาฝั่งนี้จะเป็นค่าที่สูงกว่า Q2 หรือสูงกว่ามาตรฐานนั่นเองนะครับเราก็ไปแยกหาอีกเพื่อจะหา Q1 กับหา Q3 นะครับอ่ะฝั่งซ้ายหา Q1 วิธีการนะครับเหมือนเดิมเลยหาตำแหน่งของ Q1 ก่อนตำแหน่งของ Q1 เราก็ดูว่าไอ้ฝั่ง Q1 เนี่ยฝั่งสีเหลืองเนี่ยมีกี่ตัวมันมี 1 2 3 4 5 6งั้นตำแหน่งก็ต้องเอา n คือ 6 ตัวเนี่ยไปบวก 1 แล้วหาร 2 6บวก1ได้ 7 7 หาร 2 ได้ตัวที่ 3.5 นึกออกไหมนั่นแปลว่า Q1 จะอยู่ระหว่างตัวที่ 3 กับตัวที่ 4 เพราะมันเป็น 3.5 1 2 3 และ 4 นี่อยู่ระหว่าง 2 ตัวนี้ โอเคป่ะนะครับอันนั้นคือสูตรเนาะอันนั้นคือสูตรนะครับน้องห้ามลืมนะครับแต่ถ้าจำสูตรไม่ได้ทำไงอ่ะวิธีการตัดหัวตัดท้ายครับโบ๊ะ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 แล้วก็เหลือ2ตัวนี้ครับ2ตัวนี้ต้องจับมาบวกกันแล้วหาร2ครับโอเคป่ะงั้นการหา Q1 จะมีค่า เท่ากับเอา18บวก19แล้วหาร2ครับ เอา2ตัวกลางมาบวกกันแล้วหาร2นะครับในกรณีที่มันลงไม่ตรงอ่ะเราต้องใช้แบบนี้นะครับ18บวก19จะได้37แล้วเราก็ไปหาร2ครับ37หารด้วย2เนาะจะได้ 18.5 ครับ โอ้ 18.5 นะนั่นแปลว่าไอ้ระหว่าง18กับ19เนี่ยตัวเนี้ยคือ Q1 อยู่ Q1 จะมีค่าเท่ากับ 18.5 ครับนี่เราได้แล้ว Q1 ต่อไปทำแบบเดียวกันเลยกับฝั่งทางด้านสีฟ้าสีฟ้าคือข้อมูลที่สูงกว่า Q2 นั่นเองนะครับก็มี6จำนวนเหมือนกัน6จำนวนเอาไปบวก1ได้7 7หาร2ได้ตัวที่ 3.5 ตัวที่ 3.5 มันก็จะลงตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยน้องตัดหัวตัดท้ายก็ได้ปั๊บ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 แล้วมันก็จะเหลือ26กับ27โอเคป่ะ26กับ27ปั๊บงั้นตรง Q3 จะลงระหว่างกลางตัวนี้ครับเนี่ย Q3 เนี่ยถึงตรงนี้ปุ๊บถ้าน้องบางคนคล่องแล้วทำเองได้แล้วสบายแล้วนะครับงั้น Q3 เกิดจากเอาตัวใกล้26บวก27ครับบวกกันแล้วหาร2ครับ จะได้ค่าเป็น53เนาะ53แล้วส่วน2เป็น 26.5 นะครับนั่นแปลว่า Q3 ของเราจะมีค่าเป็น 26.5 นั่นเองนะครับอ่ะงั้นลักษณะ อันนี้ก็คือการหา minimum maximum Q1 Q2 และ Q3 กับการแจกแจงข้อมูลที่เป็นจำนวนคู่ตัวนะครับมันก็จะมีวิธีการทำได้แบบนี้ถ้ามันเป็นจำนวนคู่ตัวนะ Q1 Q2 Q3 เนี่ยมันจะลงระหว่างกลางแต่ลงระหว่างกลางก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรก็จับไอ้2ตัวใกล้อ่ะมาบวกกันแล้วหาร2แค่นั้นเองนะครับอ้าวงั้นเดี๋ยวเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งเดี๋ยวเราไปสร้างแผนภาพกล่องกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพี่ก็จะเอาไอ้เจ้าค่าที่เราหาได้เมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็น minimum maximum Q1 Q2 Q3 นะครับไปสร้างแผนภาพกล่องเหมือนเดิมนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราก็จะสร้างเส้นจำนวนก่อนอ่ะข้างล่างนี้พี่ก็สร้างเส้นจำนวนขึ้นมานะครับ minimum มันเป็น15เนาะแล้ว maximum มันเป็น30อ่ะเดี๋ยวพี่เริ่มที่ริมซ้ายนี่เอาค่า10เลยดูแล้วมันน่าจะได้อยู่นะครับ
11 12 13 14 15มา5ช่องเป็น15แล้วก็16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30แล้วก็31 32 33 34 35อ่ะประมาณนี้นะครับ
ได้อยู่สบายๆนะครับพอเราได้แบบนี้ปั๊บ minimum ที่เราหาได้เมื่อกี้คือ15งั้น15อยู่ไหนล่ะ15อยู่ตรงนี้ จิ้มจุดลงไปเลยนะครับอันนี้ก็คือค่า minimum นะต่อไป maximum คือ30เอา30อยู่ตรงนี้ maximum 30นี่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ Q1 คือ 18.5 18.5เนี่ยอยู่ระหว่าง18กับ19นะงั้น18เนี่ย15 16 17 18 18 19อยู่ประมาณตรงนี้ ระหว่างกลางของช่อง18กับ19โอเคปะยังไม่ถึง20นะครับ Q2 24.5 งั้นอยู่เกือบเกือบ25นะเกือบเกือบ25อยู่ตรงกลางนี่เกือบเกือบ25นี่ Q2 โอเคปะแล้วก็ Q3 สุดท้ายคือ 26.5 26.5 ก็เลย26ไปครึ่งหนึ่งนี่อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะอันนี้ minimum อันนี้ maximum อันนี้ Q1 อันนี้ Q2 แล้วก็ไอ้ตรงนี้ Q3 นะครับเหมือนเดิมที่พี่บอกก็คือลาก minimum ไปหา Q1 ลากเส้นเปิด ลาก Q3 ไปหา maximum เปิด แล้วสร้างแผนภาพกล่องจาก Q3 ไปปิดที่ Q1 ครับปึ๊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 บได้แบบนี้ โอเคปะนะครับแล้วก็ลากเส้นผ่านตรง Q2 ครับปึ๊บปิดตรงนี้นะครับจบแล้วนี่แหละคือแผนภาพกล่องของข้อนี้นั่นเองนะครับที่ก่อนหน้านี้เราหาข้อมูล minimum maximum Q1 Q2 Q3 เรียบร้อยนำมาสร้างเป็นแผนภาพกล่องได้แบบนี้นะครับอ้าวโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปในการสร้างแผนภาพกล่องนะครับเป็นการแจกแจงข้อมูลแบบจำนวนคู่ตัวนะครับคู่ตัวจะยากกว่าคี่ตัวนิดนึงตรงนี้ว่าไอ เวลาเราหา Q1 Q2 Q3 เนี่ย มันจะชอบลงระหว่างกลาง มันจะลงระหว่างกลาง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรมาก ถ้ามันลงระหว่างกลางเราก็เอาตัวใกล้ๆนั่นแหละใกล้ๆระหว่างกลางตรงนั้นนะมาบวกกันแล้วหาร 2 นั่นเองนะครับ มันก็จะหา Q1 Q2 Q3 ได้ ซึ่งมันก็จะลงจุด5นะครับ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้กับคลิปที่แล้วนะครับ เป็น 2 คลิป 2 part เลย ที่เป็นการสอนการสร้างแผนภาพกล่อง โดยน้องต้องหาค่า minimum ค่า maximum Q1 Q2 Q3 ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าน้องหาได้ปั๊บ ได้แล้ว ง่ายเลยเรื่องนี้ไม่ยากอยู่ที่ว่าน้องรอบคอบหรือเปล่า เรียงเลขถูกหรือเปล่า ดูเลขถูกหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับอ้าวงั้นสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ